เมตตามหานิยมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ มันเจือปนไปด้วยบารมีนะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ เกิดมาเนี่ยนะ เป็นคนที่มีบารมีติดตัวมา สังเกตดูแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยอยากได้อะไรก็ต้องได้ มักจะมีคนตามใจ แล้วพูดตามตรงตัวเองโตมาเนี่ย ก็ติดการที่เอาแต่ใจพอสมควร หลายต่อหลายครั้งเนี่ยโดยไม่รู้ตัว ควบคุมคนอื่นได้ง่าย ควบคุมไม่ได้บังคับเลย <laughs> มันเลยกลายเป็นว่าเราชินอ่ะชินกับการที่เราอ่ะเวลาที่อยากได้อะไรเราก็รู้สึกชีวิตมันง่ายไปหมดนะเพราะว่ามันคุ้นกับการที่ทำอะไรสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จะมีความมั่นใจ ติดตัวนะ โตขึ้นมาเนี่ยก็เลยได้เป็นผู้นำไงหมดเลยเป็นผู้นำในกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนในองค์กรหลายต่อหลายคนเนี่ยทนอยู่ในองค์กรไม่ได้ก็ต้องออกมาเป็นเจ้าของกิจการเยอะมากนะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ สมมติว่ามีอะไรที่จะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองเช่นอยู่ในบริษัทห้างร้านเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่ได้รับความเชื่อถือให้ขึ้นตำแหน่งสูงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าความมีเมตตาบวกกับบารมีคือผู้ใหญ่เห็นแล้วรู้สึกรักใคร่แล้วก็มีบารมีคือสามารถที่จะมี ลูกล่อลูกชนมีพระเดชพระคุณในการที่จะควบคุมคนได้ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือคนที่ผู้ใหญ่มากเขาจะเล็งเห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นสามารถที่จะเป็นตำแหน่งหัวหน้าคนได้ง่ายดังนั้นเนี่ยก็จึงได้รับบทบาทที่สำคัญเรียกว่าสปอตไลท์มาส่งมาส่องแล้วก็มา เขาเรียกว่าส่องแล้วก็ส่งให้อยู่ในที่ที่เด่นอยู่บ่อยๆนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะมีทั้งเมตตาแล้วก็บารมีที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นอยู่เสมอแล้วความโดดเด่นคนเกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะมันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ติดตัวไง ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนอะไรยังไงก็จะรับกิตติศัพท์ชื่อเสียงว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะมันจึงทำให้ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่เยอะๆพวกนี้มักจะตำแหน่งสูงเร็วส่วนอีกสายหนึ่งคือพอตำแหน่งสูงมากๆหรือมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากทำอะไรให้ได้ดั่งใจมากๆเนี่ย ก็ทนไม่ได้กับการที่อยู่ในองค์กรก็ออกมาทำอะไรของตัวเองเลยแล้วก็แปลกนะผู้ประกอบการเจ้าของห้างร้านที่เกิดวันอาทิตย์นะจะมีความเจริญนะเติบโตในกิจการห้างร้านเร็วมากเพราะว่าเป็นคนมั่นใจแล้วก็กล้านะที่จะคิดกล้าที่จะลงทุน แล้วพอทำอะไรลงไปเนี่ย มันก็มีพลังมากพอที่จะผลักดันแล้วพลังนั้นนะมันก็ดึงเอาคนที่เป็นลูกน้องรู้สึกว่าโอ้โหมีความฮึดอยากจะ ไปร่วมด้วยช่วยกันก็เลยยิ่งใหญ่ได้ไม่ยาก ถ้ามาพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเกิดวันอาทิตย์แน่นอน ตามลักษณะของคนที่โดดเด่นก็จะมีคนเนี่ยที่อยากเข้ามาหาอยากมาเป็นคนรักด้วยเพราะรู้สึกว่าเราอะอยากจะอยู่กับคนที่เขาดูดีคนที่เขาดูเด่นคนที่เขามีพลังนะในการที่จะคิดสร้างสรรค์หรือว่านำพาชีวิตเนี่ยไปสู่จุดที่ดีใครๆใช่ไหมก็อยากจะมีความมั่นคงฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความโดดเด่นและมั่นคงไปในตัวจึงใช้ความมีความสำเร็จความมั่นใจของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คนเขาสนใจในฐานะของคนรักแล้วก็ได้สร้างตัวสร้างครอบครัวไปด้วยกันนี่คือวิถีของเมตตามหานิยมและเมตตาบารมีและเงินทองของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะดำเนินไปตามนี้เป็นส่วนมากส่วนใครอ่ะที่เกิดวันอาทิตย์เราอยากจะเล็งผลเลิศคือทำให้ตัวเองอ่ะเด่นที่สุดมีพลังมากที่สุดอ่ะหลายๆคนที่เกิดวันอาทิตย์นะเยอะมากเดินทางพบอาจารย์เพื่อลงพิธีกรรมณหน้าทองให้มีสง่าราศีมีเมตตามีบารมีแล้วเงินทองก็ตามมาส่วนใครที่ยังมาไม่ได้อาจารย์ได้เตรียมชุด แผ่นณหน้าทอง2ชุดนะชุดแรกเนี่ยเรียกว่าชุดหน้าอกแตก อาจารย์ให้น้ำมันไปด้วยเราแต้มน้ำมันที่หน้าผากหนึ่งกับหน้าอกหนึ่งนะแล้วก็แต้มปิดแผ่นทองเข้าไปเพื่อให้มีพลังในการดึงดูดให้คนน่ะเขาอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยกับเราอันนี้ทำให้มีเสน่ห์แรงอีกชุดหนึ่งเรียกว่าชุดมหาละรวยรับทรัพย์แต้มที่หน้าผากหนึ่งให้หน้าตามีออร่าคนเห็นแล้วอยากเอาเงินเอาทองมาให้แต้มที่มืออีกสองทำให้คนเนี่ย รู้สึกว่า ค้าขายกับเราแล้วมันคล่องอยากจะอุดหนุนเรางั้นมือสองข้างที่แปะชุดมหารวยรับทรัพย์ไปเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปสมดอันนี้คือเคล็ดลับที่อาจารย์เตรียมไปให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาด้วยตนเองแล้ววันหนึ่งนะ เรามาพบกับอาจารย์เนี่ยเราอ่ะก็จะได้รับพลังเฉกเช่นเดียวกันวันนั้นขอให้มาถึงโดยเร็วขอให้วันอาทิตย์สำเร็จทุกประการ